สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไป źocalo คือจุดศูนย์กลางของ Mexico city นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรถ บัส แล้วก็รถไฟใต้ดินก่อนจะถึงศูนย์กลางนะคะ โอเค ไปกัน อันนี้คือบัตร ที่เราใช้นะคะ ใช้ทั้งรถบัสแล้วก็รถสีแดงนั้นแล้วก็ รถใต้ดิน มาดูกัน ส่วนอันนี้เป็นตู้เติมเงินนะคะ มาเช็คกันว่ามีตังค์เท่าไหร่ 52 โอเค ไป โอเค อันนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะไปตรง ระฆังตรงนี้ อันนี้เป็นสถานีคร่าวๆนะคะเป็นในสถานี เอาแบบคร่าวๆเนาะ <laughs> ก่อนหน้านี้คือ ปิดนะคะโควิด แต่ว่าตอนนี้คือเปิดหมดแล้ว <laughs> ตืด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  อ้าย <laughs> źocalo ค่ะ สถานีใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีแบบว่า งานอาร์ต ที่เขาโชว์กัน ส่วนรูปนี้ก็คือเมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปดูกันว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วนะคะ โอ้ โอ้ย
This is the Zocalo.
นี่คือźocaloนะคะ
This is the Mexican flag. And this is the National Palace. That's where the government is.
อ๋อ
Yeah.
ก่อนหน้านี้ที่เป็นโควิดเขาจะไม่มีธงนะคะ แล้วทุกๆ6 โมงเย็นเขาจะ มีพิธีเอาธงลง วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ถ้าสมมติว่า search ใน YouTube ว่า Live CDMX ก็จะเห็นที่นี่นะคะ ขอโทษที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะวันนี้ <laughs> วันนี้จะตั้งใจมาดูวิวนะ ฝั่งถ้าเราเดินไปฝั่งนี้จะเป็นตลาด ที่แบบว่าขายส่งนะคะ ส่วนถ้าไปเดินไปฝั่งแถวนี้ จะแบบว่าไฮโซนิดนึงก็จะเป็นห้างแล้วก็ ค่ะ <laughs> จะมีฝั่งไฮโซกับโลโซ แล้วถ้า เลยตลาดที่แบบว่าเขาขายส่งกันไปก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกเทปิโต ซึ่งเทปิโตคือขายทุกอย่างขาย แบบว่า
When you film them, don't get too close because they're gonna ask for money. From far away, zoom in.
อ๋อ อันนี้คือชาวอินเดียแดงคือแบบให้ โชคดีนะคะ เห็นไหม โอเค คือค่ะ เทปิโต้ก็จะขายทุกอย่างขายปืนขาย ทุกอย่างที่คิดได้ ก็จะเป็นตลาดมืดนะคะ เหนื่อยขอโทษค่ะ ก็ที่นี่ก็จะนับถือศาสนาคริสต์อะเนาะ โอเค So let's go. Let's go, let's go. Rosam. ถ้า ก่อนหน้านี้ที่เป็นโควิด เขาจะไม่เปิดที่นี่แล้วก็จะมีการประท้วงนะคะ ชุมนุมกัน ก็จะมีการชุมนุมกันแล้วเขาก็จะ Look at the cactus.
This is where they used to be. And they came into this temple, came to church.
คนต่างชาติเท่านั้นนะคะ ที่ใส่รองเท้าแตะ เห็นไหมคะสองคนนั้น <laughs> คนที่นี่คนเม็กซิกันจะไม่ใส่รองเท้าแตะนะคะ โดยเฉพาะเมืองหลวง เจ๋ง
What are you talking?
เจ้าเบาMexican people don't wear the like shoe, only ฝรั่ง นะ
Oh yeah, I see stuff like that is good.
ค่ะถ้าสังเกตในวิดีโอจะไม่มีใครใส่รองเท้าแตะเลยนะคะ <laughs> No one wear
On the beach.
the shoe ฮะ
Yeah, we always wear long pants and shoes.
เออคนที่นี่ เขา จะ
They don't even wear shorts. And also long sleeves usually, but
ใช่
some workers wear shirts.
จะใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อแขนยาวหรือเสื้อยืด คนที่นี่จะไม่โชว์ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผิวอะจะไม่โชว์ผิวเยอะ เราเคยแต่งตัวเซ็กซี่ ก็จะเป็นที่จับตามอง <laughs> เพราะว่าในเมืองหลวงของเม็กซิโกใช่ไหมคะ ก็จะ แบบนึง คือเมืองหลวงของเม็กซิโกส่วนมากเลยคือ จะ อากาศหนาวค่ะ เพราะว่าอยู่ พื้นที่สูง ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นตลาดนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตกลงวันนี้วันอาทิตย์
Wait, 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 wait.
วันอาทิตย์ไม่เปิดนะคะ ตลาดปิดต้องมาวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
Okay, time for you to speak Spanish.
No no ไม่
Okay.
Yeah.
Say hola.
Hola.
¿Cómo estás?
¿Cómo estás?
Bienvenidos a Mexico.
Bien, México. Bien, México.
<laughs> So bad. Why is this so bad? So nice. So here, stop it.
ค่ะ ตอนนี้เราก็เลยจะไปฝั่งไฮโซ <laughs> ไปดูกัน มันก็ไม่ได้ไฮโซอะค่ะ ก็จะแบบว่าเขา ขายเป็น
No more brand names.
แบรนด์ เนมเป็นร้าน
And they sell jewelry,
เป็นห้างเจย ขาย
silver, and Mexico silver, famous for the silver. They have a lot of famous silver shops.
ใช่ ประเทศเม็กซิโกก็จะ ขึ้นชื่อเรื่องเงิน
Okay, so I will be assisting today. So where are we going?
Canada.
Zócalo Zócalo
Go, yay, yay.
ก็เชกเล็กเชกเล็ก
I told them it's going to be closed, but they didn't believe me. Now they see it themselves. It's actually open tomorrow, Monday to Friday.
Me too, give me.
I think they reduced the hours for COVID, but they couldn't close it all the way because people still need to go to work.
เดี๋ยว
Give me water so I can eat again the candy.
It can
The candy? The spicy one?
Soy mexicano.
So far I've got this Metallica style. I got the rings here too. I got this,
Get this one ค่ะ
got all the stuff here.
10 peso
10 peso, 80 peso.
15 บาท 15 บาท
How do you like Mexico so far? You miss Thai food?
Yeah.
But you like Mexican food? Yeah.
Me too.
You want to go to the beach next week?
Yeah, in America, in America.
Huh?
America have a big one.
Get a card first card. ร้านโค้กค่ะ
Yeah, I get a car.
ขายแต่โค้ก คนเม็กซิกันจะ ดื่มโค้ก ที่หนึ่งของที่หนึ่งนะคะอันดับหนึ่งของโลกมั้งคะที่ดื่มโค้ก ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแต่อีกฝั่งที่เมื่อกี้บอกมาฝั่งอ๋อ
Jet airplane. Why not give me a jet airplane?
คนจะมาอยู่กันตรงนี้เพราะว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไม่เปิดนะคะ อันนี้คือร้านขายเครื่องเงินนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งอัน <laughs> เดินมาสักพักก็จะเห็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่นี่เป็น How many churches they have around here?
Oh, thousands.
Thousand, thousand.
Because every weekend they have to go like several times a week.
Thousand, thousand. What the sound? Oh, stop, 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 stop.
Is that sound?
ที่เดินมาก็จะเห็นประมาณ 3-4 โบสถ์แล้วนะคะ คนเยอะมาก มานะ
Take off your mask.
No makeup ไง
Take. So
Come inside. With the shirt look good. What is that house?
that's the Latino Seguro Tower, the Latin Tower.
ตอนนี้อยู่ที่ restaurant เราจะสั่งอันนี้กันนะคะ
Nutella.
ตาเป็นแบบ
Dos ingredientes. Ah, no, todo, todo, todo. Okay, yeah.
Pancake?
Hi. Hi. Mama gonna give you milk. Mama give you milk.
<laughs> What sauce they have?
It's funny how they put the weight on the left.
Guacamole. <laughs>
It's funny, no?
Yeah. โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มาแล้วนะคะ What is this called?
Molcajete.
Molcajete แล้วก็แพนเค้ก
Have cactus.
ไก่ฝั่งหนึ่งเผ็ดฝั่งหนึ่งหวาน แล้วก็มีกุ้ง What is called?
Devil shrimp.
Devil shrimp.
I tried to make this.
<laughs> What inside? Mojito แล้วก็โตเทีย อันนี้น้ำบอก
Toronja.
<laughs> โทโร
Grapefruit.
เกรปฟรุต
I tried to make this. I tried to make this.
ค่ะ อันนี้จะมีอะโวคาโดชีส แล้วก็เนื้อจะเป็นกุ้ง
Cactus.
แคคตัสอ๋อแคคตัส
Oh.
กระบองเพชรไหมกระบองเพชรเนาะแคคตัสมีกระบองเพชรอันนี้คือกระบองเพชรนะคะ
Avocado from Mexico.
กระบองเพชร
Look, it's avocado.
มาลองกินกระบองเพชรกัน กระบองเพชรโอเค Put it down.
The beef in this one is awesome. Oh, I tried some salsa too.
ขออนุญาตทานก่อนนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์อีกที่นึงนะคะ
Gimme, gimme.
จะเดินไปดูข้างในกันนะคะ
Just hold it.
ตอนนี้เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของสวนกะโหลกแล้วนะคะ เห็นคนกางเต็นท์ไหมคะ ก่อนหน้านั้นเขาจะกางเต็นท์กันอยู่ตรง ศูนย์กลาง แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาตรงนี้กันแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ โอ้เขาปิดถนน อ๋อ เพราะว่าคนเขากางเต็นท์ตรงนี้เขาก็เลยปิดถนน
Cash.
ถ้าเดินไปตรงนี้เราก็จะมีไชน่าทาวน์นะคะ Right, you want to go Chinatown?
Chinatown?
เนี่ยแต่ตอนนี้ประมาณ5 โมงแล้วจะ ตั้งใจว่าจะ พาไปดูทหารเอาธงลงค่ะ You want to take a เราก็ ไปทางเดิมแต่ตรงไป ค่ะตอนนี้5:22นะคะ เขาจะเริ่ม เอาธงลงตอนประมาณ6 โมง แต่ตอนนี้ทหารเริ่มมายืนกันแล้วนะคะ เริ่มมากัน อ๋อเขามีการเล่นว่าวกันไว้
Oh, look at that thing up there.
อ๋อ Stop, stop, stop. Red light. Police.
Up there. They pulled rope.
Try to take a picture of the baby with the flag.
Soy mexicano.
Soy mexicano, esta es mi bandera.
เก่งโก้โอเค กินอะไรเนาะ
Hey, look, look, look. Look up there.
ตอนนี้ขบวนทหารเริ่มมากันแล้วนะคะ คนก็เริ่มมารอกันเต็มแล้ว
You hear that? That's army.
Give me, give me, give me. Oh.
And the army.
And I have to catch the flag so it doesn't touch the floor.
อ๋อ
Yeah, see, look. The flag should not touch the floor.
It's your flag.
See?
You see the Mexican flag, baby?
อ๋อ
It's the army. And the army be so cool. Put the flag down
Oh wow.
right?
So man.
It's okay.
That is the flag is go to space.
Oh.
Oh no. Ah. They shake. They can fall.
จ้าจ้า Go. Hello.
The same crazy guys last time. Come.
I don't
There's a general walking over there.
Who is that guy?
General. For here.
I
Commanding office.
see him.
I see it says PM on their shirt.
Oh.
That's police, military, minister, police, army, police.
I cannot see.
And the yellow one is probably like an infantry squad.
Go.
Can I go to one?
รถซ้ำค่ะพิธีจบแล้วนะคะกลับบ้านกัน ค่ะอย่างที่เห็นนะคะเมื่อกี้ ก็จะมีขอทานบนรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะเพราะว่าที่นี่เขาให้ ถ้าคนไม่มีตังค์เขาก็จะให้ขึ้นฟรีค่ะ จะมีช่องของ คนให้ขึ้นฟรี แต่ปกติจ่ายก็จะจ่าย6 เพโซก็ประมาณ10 บาท 10 บาทนี่คือไปได้ตลอดสายเลยนะคะ น่ากลัว บางคนแบบว่าสติไม่ดีก็จะฉี่บนรถ ส่วนลิฟต์ก็จะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะลิฟต์เหม็นฉี่จงภูมิใจนะคะ ที่ BTS บ้านเราราคาแพง <laughs> จะได้ไม่ต้องเหมือนที่นี่ <laughs> See the art จูค่ะ และนี่นะคะก็คือวิดีโอสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บาย